หมู่มิตรตัวฉันรักป่า พวกเราสดชื่นอุราเมื่อป่าคืนมาทั่วดินถิ่นไทย
อาจารย์บอกว่าให้เราเนี่ยกินผักพื้นบ้านเนาะตอนนี้ก็ได้มาหลายชนิดเลยเนาะ
ค่ะ อ่าฮะค่ะ
ถามว่าผักพื้นบ้านอันนี้เนี่ยก็เรียนรู้จากรุ่นตอนนั้นเด็กๆเราก็อยู่กับปู่กับย่าเนาะ
ค่ะ
พอรุ่นพ่อรุ่นแม่เขาก็พากินมาเหมือนกันเนาะ
อือฮึ
มาถึงตอนนี้เนี่ยก็คือ ถามว่ามันก็มีนะมีปลูกเองด้วยนะเอาเมล็ดพันธุ์มาด้วยแล้วก็ขึ้นเองด้วย
เมนูอะไรอะคะ
แกงแค
แกงแค
อันนี้
เป็นอาหาร ทางภาคเหนือเหรอคะ
ใช่เนาะใส่ผักได้ทุกอย่างที่มัน มีรสที่ไม่เปรี้ยว
อืม
ไม่เปรี้ยวขมนิดๆหน่อยๆก็ใส่ได้นะคะแล้วก็ถ้ามันหวานๆด้วยก็ยิ่งดีเพราะมันทำให้ผักน้ำผักเนาะธรรมชาติมันมีรสหวานอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันมีความหวานของผักอีกมันก็จะช่วยทำให้แกงนี้มันมีรสความหวานของผักขี้หูดนะคะเนาะผักขี้หูด เนาะ เราก็เด็ดเอาแต่อันนี้มันเนาะอันนี้มันอาจจะลูกใหญ่แต่มันยังไม่แก่นะทานได้เนาะอันนี้ผักโขมไทยเนาะผักโขมไทย ก็มีรสหวานเหมือนกันอันนี้ผักคาดหัวแหวน คนเหนือก็เรียกว่าผักเผ็ดมันจะมีรสซ่านะซ่าเผ็ดๆนะคะเนาะ
อืม
เนี่ยซึ่งสมุนไพรพวกนี้เนี่ยถ้าเราใช้เนี่ยเขาก็จะบอกว่าปวดฟันเนี่ย ลองเอาไปเคี้ยวดูเนี่ยมันก็จะทำให้ชา
อืม
ลดได้ ผักกาดเนี้ยค่ะใส่ได้หมดเลยต้นหอมก็ทำให้หวานนะหวานแล้วก็ยอดฟักทองเนาะก็ใส่ได้ แล้วก็ ตอนนี้นะคะที่เรารณรงค์กัน <laughs> ดาวดอยเนาะดาวดอยของเรานะคะใส่ได้หมดเลยค่ะผักเนาะแต่ว่ามันจะมีเขาเรียกว่าเราก็จะใส่ผักที่มันมีรสขมนิดหน่อยรสเผ็ดนิดหน่อย
ยอดฮิตยอด อือหือ
บางทีเราก็จะใส่ใบพริกด้วยนะใบพริก
อืม
คือมันจะมีเขาเรียกว่าความสมดุลร้อนเย็นนะคือในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะคะสำหรับคนที่ทานแกงแคนะแต่ปัจจุบันเนี่ยถามว่าผักพวกนี้ถ้าเราจะไปหาเนาะ ในบ้านเรามันไม่มีไม่เยอะขนาดนี้นะหรือว่าบางทีไปซื้อที่ตลาดก็ต้องไปหลายๆที่ใช่ไหมคะแต่บางทีแม่ค้าถ้าเป็นคนดั้งเดิมเขาจะมาเลยนะคะมัดผักแคเลยนะก็จะ
อืม อืม มัดเป็นเซต
มาเซ็ตให้เลยเราก็แบบ
แต่อันนี้เราช้อปปิ้งที่กระบะ
โชคดีใช่
ผักเรานี่แหละ
ผัก <laughs> แต่ของเราเนี่ยก็คือเป็นคนเหนือนะคะเนาะก็รู้อยู่แล้วว่าเขาใส่อะไรบ้างนะคะถามว่าเยอะมากเนาะบนดอยนี้นะ
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ที่บ้านมีหนึ่งอย่างสองอย่างสามอย่างก็ใส่ได้นะคะแล้วเราก็ปรุงเอาเนาะ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาดูเมนูแกงแคกันวันนี้เก็บผักไปเตรียมไว้ก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ โอเค ค่ะ
แกงแคปรับสมดุลนะคะภูมิปัญญาชาวบ้านกับผักหลากหลายชนิดนะคะแค่ตะกร้าเดียวนี้มีไม่รู้กี่ชนิดแล้วนะ
ไปเลย
อาหารปู่ย่ารู้จัก เห็ดผักเต็มโคกป่าเขา สมุนไพรหลากหลายบ้านเรา สมุนไพรหลากหลายบ้านเรา ผู้เฒ่าเอามาทำยา อากาศก็บริสุทธิ์
จะเดินทำสำนึกดีค่ะ วันนี้วันที่1 กุมภาพันธ์ 2565 นะคะ ที่ครัวลอยฟ้าก็มีการทำแกงป่าวรรณะ 9โดยใช้พืชผักที่มีอยู่ใน บริเวณของเรา เช่นปืนนกไส้หญ้าปราบ ผักคราดหัวแหวน ผักต่างๆที่อนาเก็บมา
ก็เป็นผักพื้นบ้านผักบนดอยเนี่ยนะคะเนาะถามว่ามีอะไรบ้างก็จากที่มีเพิ่มเติมจากที่แม่พูดนะคะก็จะมีผักขี้หูดนะคะผักข้านหัวแหวนนี่ขาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับแกงแคนะแล้วก็วันนี้ก็มีถั่วมะแฮงมาด้วยนะคะเพราะว่าเราบนผักของเราเริ่มมีเยอะขึ้นนะคะแล้วก็ ถ้าถามว่ามะเขือเราก็พอมีเนาะแล้วก็ผักอะไรอะผักพายนะคะผักพายมีเราก็ใส่นะคะส่วนชะอมเนี่ยถามว่าบนดอยมันมีผักเยอะมากเราก็เลยใส่ไปจำนวนที่ค่อนข้างเยอะซึ่งมันก็คือเป็นการปรับสมดุลร้อนเย็นนะคะภาคเหนือเนี่ยอากาศหนาวใช่ไหมเหมือนเราอยู่ที่นี่เนี่ยมันหนาวอย่างเงี้ย
ใช่ เมื่อเช้า5 องศาค่ะที่นี่
ใช่ เราก็จะใส่ผักลิดร้อนนะคะเนาะแล้วก็ปรุงรสนะคะแม่
ค่ะเกลือค่ะ
บางทีเขาก็จะใส่โอเคเราเน้นเกลืออยู่แล้วแต่ว่าเพิ่มความร้อนนะคะแม่ก็จะมีพริกเนี่ยบางทีเนี่ยเขาใส่โขกใน หม้อแล้วเนี่ยมันอาจจะบางคนอาจจะไม่สมดุลเขาก็จะมีพริกมาใส่เป็นลักษณะลอยไว้ให้อย่างนี้นะใครปรับสมดุลใครจะทานก็ได้อย่างเงี้ยค่ะไม่ทานก็ได้แล้วแต่ตัวเองนะคะก็จะมีมะแขวนที่จะเพิ่มความร้อนขึ้นมาอีกนะคะนี่ก็จะเพิ่มความร้อนแต่ว่ามันเป็นเกิดจาก ฤทธิ์ร้อนไม่ใช่พิษร้อนเนาะก็คือทุกอย่างเนี่ยเป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะก็ปรับสมดุลของตัวเองนะคะว่าจะทานได้ไม่ได้นะคะตรงนี้ก็ถือว่าในลักษณะที่นัทเป็นคนเหนือนะแม่เป็นคนอีสานนะคะแล้วก็เขาส่งผักเหลียงมาด้วยนะก็เลยเอาใส่เข้าไปด้วยนะเพื่อให้มันมีความรวมมิตรนะคะผักเหลียงที่
รวมมิตรเลย
พี่น้องส่งมานะคะก็เอาใส่ไปด้วยเหมือนกันตรงนี้ก็คือผักที่ใส่เนี่ยขอไม่ให้มีรสเปรี้ยวกับรสขมมากนะคะถ้าขมก็ขมน้อยๆนะคะถ้าจะใส่นะแม่
เก็บฟืนหุงหา อาหารเบิกบานต้มยำทำแกงของฟรีป่าให้ไม่แพง
ก็มีชะอมค่ะชะอมนะคะ
ป่าแบ่งมาสร้างจัดสรร
ชะอมแล้วก็แมงลัก อันนี้ถั่วฝักยาว ผักก้านหัวแหวนนะคะ อันนี้คุณนกไส้ค่ะ ต้นหอม อันนี้ผักก้านหัวแหวนค่ะ คุณนกไส้ ต้นหอมแล้วก็ตอนนี้ใบมะกรูดค่ะ ฉีกครึ่งนะคะ อันนี้ต้นผักชีค่ะผักชี หญ้าปราบค่ะตรงนี้หญ้าปราบ ตรงนี้ผักแป้นค่ะ ชะอมมะเขือแล้วก็อันนี้เป็นรู้สึกจะเป็น มังกรหยกค่ะ นี่ค่ะ คือผักที่เราบ้านเรามีอะไรเราก็ใช้อย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นผักพาย นี่ปริมาณที่เราเตรียมไว้นะคะสำหรับจะทำโรงทานอันนี้ ส่วนเครื่องแกงก็ประกอบไปด้วยพริกแห้งนะคะพริกแห้ง อันนี้คือพริกแห้งค่ะ พริกแห้ง แล้วก็มีข่า แล้วก็มี หอมแดง เจ๊ข่าเห็นไหมคะขอข่าหน่อยค่ะ มีข่า มีหอมแดง มีกระเทียมพริกแห้ง แล้วก็ตะไคร้ค่ะ เครื่องแกง ส่วนเครื่องปรุง ก็มีเกลือนะคะ ส่วนข้าวคั่วนี่เหมาะสำหรับคนที่ร่างกายเย็นนะคะ ถ้าร้อนก็ควรจะใส่น้ำข้าวต้มค่ะ เวลาปรุงรสนะคะ
หอมกระเทียม แล้วก็ตะไคร้ข่าพริกแห้งแค่นี้ค่ะ
อืม อืม อืมเป็นเครื่องนะครับ
แล้วเราก็ใส่เข้าไปใน เครื่องตำ ใส่น้ำขึ้นอยู่กับผักเราด้วยนะ
ให้เดือดก่อนค่ะ แล้วก็จะใส่
อ๋อ
ผักลงไป
ใส่ผักลงไป
แล้วก็ใส่ผักถุงยากก่อนค่ะ
ครับ
มีมะเขือเปราะค่ะ มะเขือเปราะนะคะ ถั่วฝักยาวค่ะ ใส่ไว้ก่อน
อืม
สักครู่แล้วก็ตามด้วยผักต่างๆ
อืมติด
ปลา ผักที่เราเตรียมไว้ทั้งหลายนะคะ ที่มี
อืม
คาดหัวแหวนมี
อืม
เป็นนกไส้
อืม
มีผักหูขี้หูด แล้วก็ คือว่าผักนี่รอบบ้านมีอะไรใส่ได้หมดเลยค่ะ ไม่จำกัดค่ะเพราะเป็นวรรณข้าวค่ะ ตามที่เรามีที่บ้านค่ะ
อืม
นี่มีถั่วแม่ด้วยนะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นลูกโดดค่ะ ลูกโดดค่ะ ลูกโดด
อืม
เรามีผักตั้ง 2-3 ตะกร้าเลยค่ะวันนี้เพราะว่าจะทำโรงทานค่ะ
โอ้
ทั้งหลายค่ะ ที่เราเตรียมไว้เมื่อกี้ค่ะ ผักที่นี่เยอะค่ะ
ผักหัวแวน โอ้โหผักป่าแล้วกัน
ป่าจริงๆค่ะ ร่างกายแข็งแรงค่ะอาจารย์ว่า เกิดง่าย
เกิดง่าย กินง่ายด้วย
แล้วก็ อย่าง เป็นรสชาตินี่เราไม่ต้องรดน้ำเลยนะคะ
ครับ
ไม่ต้องรดน้ำเลยเกิดได้เองเหยียบก็ไม่ตายรถไถเหยียบก็ไม่ตายค่ะ
มันขึ้นเอง อืม นี่ใบเหลียงจากทางใต้นะครับ
แต่พี่น้องทางใต้ส่งมาค่ะ
อืม ครับ
รอสักครู่นะคะ
ก็กวนให้มันลงไป
นี่ค่ะ
ครับ
ไปหน่อยนะคะเพราะว่า น้ำมันน้อยนิดนึง เอาหมดเลยเอาหมดเลย
ใบไม้เอามาทำปุ๋ย
นี่เครื่องปรุงเพิ่มใช่ไหมครับ
ข้าวคั่วค่ะ
โอ้ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วกับเกลือค่ะ
เกลือ
แต่ถ้าท่านจะมีร้อนๆก็ควรใช้น้ำข้าวต้มก็ได้นะคะปรุงรส
น้ำเดือดแล้ว
ใส่เกลือค่ะ
เก็บฟืนหุงหาอาหารเบิกบานต้มยำทำแกงของฟรีป่าให้ไม่
ทีนี้ก็
ใส่ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วค่ะให้เกิดความหอมค่ะ
อืม อืม
แต่ถ้าจะรีบร้อนก็ใส่น้ำข้าวต้มก็พอนะคะถ้าท่านร้อน
ครับ
ผมมีแมงลัก ผักชีแล้วก็ใบมะกรูดค่ะใส่ลงไปสุดท้าย ผักที่ให้กลิ่นนะคะ
โอ้ไม่กินใส่ทีหลัง
เรียบร้อยแล้วค่ะแกงป่าวรรณะเก้าครัวลอยฟ้า
เป็นความสมดุลของอาหารนะคะ ปรับสมดุล ในลักษณะที่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทานหน้าหนาวนะคะเนาะแต่ว่า ถ้าปรับสมดุลเหมือนกัน อันนี้คนจีน
จีนจุดจีนครับ
<laughs> ก็เรียนรู้กันนะ
มาทานแกง
เพราะว่ามันอยู่ภูผา2 ปีเป็นคนเหนือแล้วค่ะเนาะก็เนี่ยปั่นน้ำพริกใช่ไหมคะรู้แล้วเครื่องแกง
จีนมาทำแกงป่าวรรณะเก้ารู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่ เครื่องแกงเขาก็เป็นคนปั่นนะคะเนี่ยก็คือ
ก็ ทำอะไรก็ทำได้ค่ะ เพียงแต่มีคนปรุงเราเป็นส่วนหนึ่งของหม้อนี้เราก็ ปั่นพริกแกง มีข่า มีหอม มีกระเทียม มีตะไคร้ พริกแห้ง แล้วก็ปั่น แล้วก็ป้ากิ้งก็เป็นคนปรุง
ปรุง
แล้วคนนี้เป็นคนเก็บผัก
กับคนชิม
แล้วก็ช่วยกันชิม แล้วก็จะเสนอ
ฮะ
ลงบนวันนี้
ใช่ เสนอในวันตรุษจีน
ซิงเจียยู่อี่ซิงนี้ฮัวไช้
ด้วยแกงป่า
ก็ แกงด้วยแกงป่า
แกงป่าวรรณะเก้าค่ะสาธุค่ะ